สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณเอาว่าวมาทำอะไรครับ
เหลือเล่นไปเหลือเล่นที่ทุ่งนากันคะวันนี้
วันนี้เราจะไปเล่นว่าวที่ทุ่งนาใช่ไหม
ใช่
อันนี้ว่าวว่าวนี้ซื้อมาจากไหนครับ
ไปแม่นาคะ
ร้านแม่นาขายว่าวด้วยนะครับ
มีอันแต่
คือจะบอกว่าวันก่อนน่ะน้องกวาไปเล่นมาแล้ว ใช้ว่าวตัวนี้แหละ บินสูงไหม
สูง
สูงมากไหม
สูงก็สวยมากแต่ตอนขึ้นสูงเนี่ยมันเป็นเรนโบว์
สวยมาก สีมันใส่ลุงเล่นโบนะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยววันนี้น้องอาวาจะไปเล่นว่าวกับยามินฟดิน
ใช่
แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆของอาวานะ
ใช่มังกรด้วย
ที่ไหนที่ไหน
ที่ทุ่งนา
เดี๋ยวเราไปถึงทุ่งนาแล้วเดี๋ยวเรา
ที่มีขอไข่กันครับ
อะไรนะ
ที่มีขอไข่
ขอไข่อะไรวะ
ขอไข่ที่มันเป็นทุ่งนาไงขอไข่เป็นทุ่งนา
ขอไข่ทุ่งนาไม่แต่ไม่เข้าใจอะ
ไข่อะทุ่งนาไงที่ตอนที่หนูจะกลับบ้านหนูก็เจอขอไข่อะ
ขอไข่เหรอ
ขอไข่ตอนที่หนูเล่นว่าวเสร็จหนูก็เลยกลับบ้านหนูก็เจอขอไข่
อ่ะหนูหนูชี้แม่จ๋าดูนะขอไข่คืออะไรโอเคไหม
อือฮึ
โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันตอน
ขอไข่ และทองค่ะ
เย็นเล่นว่าวครับ เดี๋ยวจะบึงบุยบึงบุยเต้นดิบึงบุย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 เล่นอุ๊ยเดี๋ยวพังลูก อุ้ย สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับเฮ้ยวายอย่านั่งคัน สวัสดีครับคนนี้แล้ว วันนี้เรากำลังจะมาปล่อยว่าว โอ้โหว่าวตัวเล็กของน้องวาครับปล่อยตรงนี้เลยครับค่อยๆปล่อยครับ โอ้โหว่าวใส่ลุงนะครับ
เดี๋ยวรอ
เอาวามานี่อย่าไปนู่นลูกมานี่
เดี๋ยวรอ อีพีสองได้เลยเดี๋ยววอตัวใหญ่
เป็นไง เป็นไงโอ้โหโต้อย่างโต้ลมอ่ะ ลมอย่างดีอ่ะ บังก๊อตจะไปตรงนั้นลูกเดี๋ยวติดต้นไม้บังก๊อตอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วปล่อยไปตรงนี้เลยนี่นี่ปล่อยไปตรงนี้เลยบังก๊อตถอยมาหน่อย เออเดี๋ยวมันวิ่งไปหาต้นไม้ บังก๊อตถอยมาอีกถอยมาอีก มันจะได้ไม่วิ่งไปหาต้นไม้เออวางมาตรงนี้ นี่เราเล่นว่าวกันที่ทุ่งนานะครับทุ่งนานี้นะครับบ้านเราอยู่นู่นนะครับบ้านเราสั่งหลังคาสีน้ำเงินนู่นเลยครับนู่นเลยครับ ตรงหลังคาสูงๆนะครับใช่ไหมครับน้องวาครับ โอ้ยดูว่าวมันบินครับว่าวมันกระพือแบบ
อันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะ
ลม
มาเป็นเอก
ลมมันกันโชกแรงอะมังก๊อตลมมันกันโชกแรงมากอะเว้ยหูว่าวจะขาดว่ะ
รถไถ
ว่าวจะขาดอะ
รถไถ รถไถ
ว่าวมันจะขาดเลยนะ โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆเห็นว่าวไหมครับคุณนูคนนี้ครับคันอะไรล่ะ คันอะไรเนี่ย
พ่อจ๋ามา
หนึ่งสองสามไป
เอาว่า
เหล็กหลุดเข้าที่นะครับเตรียมตัวนะครับลมยังไม่มาเลยครับลมยังไม่มาเลยครับ
เร็วเร็วเลย
สามสี่ว้าย โอ้โหขึ้นไปโน่นเลยครับ โอ้โหใส่ลุงกระพือปีกพอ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  ไอ้สายลุงว้าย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  หลุดอีกแล้ว ขณะนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่ทุ่งนา
ทุ่งนาเราทำอะไรกัน
ที่เรา
นี่คือทุ่งนาบ้านเรานะครับ เขาเพิ่งเกี่ยวอุ้ยว่าวขึ้นมาแล้วครับ ลอยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอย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 ไปอยู่บนท้องฟ้า โอ้ว้าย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  เกิดอะไรขึ้น โอ้โหดูน้องว่าวน้องวานะครับตอนนี้โอ้โหมีใครเห็นไหมครับไกลไกลไกลๆนู่นเลยครับโอ้โห แข่งกับเครื่องบินเลยนะครับ โอ้โหเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไปไหนยังไม่เห็นเลยครับโอ้โหสูงมากครับ
แต่
สูงมากเลยนะครับ
ตอนนี้มันก็จะรีบไปเอาว่าวก่อน
เอาตอนนี้บังก๊อตกำลังไปเอาว่าวมาอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โหทุ่งนานี้นะครับมีว่าวเราโดดเด่นเป็นสง่าอยู่คนเดียวนะครับไม่มีใครออกมาเล่นเลยนะครับวันนี้นะครับ เรารอกระแสลมมาเป็นระยะเวลา
ห้าโมงครึ่ง
ห้าสิบปีแสงนะครับกระแสลมมาว้าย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 ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยโอ้โหโอ้โหหมุนแล้วหมุนแล้วหมุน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 
ไอ้หมุน
โอ้โห หนุกไหมครับ
ฮัลโหล
คุณสนุกไหมครับ ดึงแล้วดึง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 
เดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหสนุก คุณสนุกกับคุณไปโรงเรียนใช่ไหมครับสนุกกับเรียนหนังสือไหม สนุกกว่าไหม เรียนหนังสือก็เล่นว่าวไหนสนุกกว่ากัน
เล่นว่าว
โอ้เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาคลิปนี้ไปให้คุณนกดู <laughs> ฮ่าฮ่าโอ้โหบังก๊อตไปเอานกเหยี่ยวมาลำใหม่ครับ ลำใหม่ครับ หูบังก๊อต หูยบังก๊อตระวังชนไก่วานะครับ บังก๊อตเห็นเชือกวาไหมครับ บังก๊อตต้อง โอ้โห
ออกมาจากไกลๆออกมาหน่อยสิ
นกเหยี่ยว นกเหยี่ยวนกเหยี่ยวของของบังก๊อตครับ
เก็บมายังไม่ขึ้นเลยแต่เครื่องบินมาขึ้นแล้ว บ้า ฮะแม่ลมลายแว่นอะ
ไหนครับ
เครื่องบินหนู
ไหนเครื่องบินหนูว้าวหนูดินู่นน่ะ โอ้โหเหยี่ยวมังกรขึ้นแล้วครับ โอ้โหนี่คือเหยี่ยวของมังกรครับ หูตัวใหญ่กว่าน้องฮวาหูโต้ลมโต้ลมน่าดูเลยมังกร
โตดิโอ้โหมันเลยไม่โตเนี่ย
โต้ลมน่าดูเลยอ่ะโต้ลมน่าดูอ่ะ หูย
วาย
สูงครับ
ว่าวาวาแข่งว่าวว่าว ว่าว
หูนี่ของมังกรนะครับ
ทำอะไร
โต้ลมสูงมากเลยครับ
เฮ้ย
เอาลงสูงนะครับ น้องวาก็ยังเล่นว่าวตัวเล็กอยู่นะครับ
เอาไปเปียกมันเลย
โอ้โห
ก็แล้วว่ามันเจ็บมันมันไม่หนีเลยอะ
มันไม่หนีนะ สนุกไหมล่ะ
เนี่ยของมันก็เดินของมันก็เดินลงตัวนั้นอะ
ฟินไหม แม่จ๋าถามกันฟินไหมฟินไหม
ของมันก็เดินลงตัวนั้นอะ
ฟินไหม
ของมันก็เดินลงตัวนั้นอะ
นี่ของมังกรไปติดบนหลังคาแล้วนะครับนี่ของวายอยู่โน่น
เมื่อวาน วันก่อนเข้าบ้านหลังนู้น
แม่
ลอกที่มาเล่นน่ะ
แม่จ๋าปิดคลิปก่อนนะได้ไหมครับ
ทำไมอะ
เอาปิดคลิปก่อนสิ เดี๋ยวเราเล่นต่อไง เดี๋ยวพระอาทิตย์มันหมดไง
เดี๋ยวแสงมันหมดปิดคลิปไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นต่อ
อืม โอเคนะ
โอเค
อ้าว
ทำดี
เราจะปิดคลิปการเล่นว่าววันนี้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เล่นเบาด้วยนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราเอายามินฟาดินมาเล่นด้วย โอเคไหมล่ะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวว่าพ่อจ๋ามาพอดี
บ๊ายบา
เข้าไปด่านไหน
ย